บรรยากาศสวย ของกินอร่อย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย เดินทางสู่ความรู้สึกพิเศษ บางกอกแอร์เวย์เอเชียบูติกแอร์ไลน์เลคอนโปรดักคาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ มีจำหน่ายตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไป แคทเธอรีน Honey Facial Cleanser ผิวนุ่มชุ่มชื่นกระจ่างใส คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิว มีจำหน่ายที่เดอะมอลล์และร้านสมุนไพรทั่วประเทศ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หก ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร รสชาติดี มีประโยชน์ ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ ตราบ้านสมุนไพร รสชาติดี มีประโยชน์ มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขา
Was it you who spoke the words that things would happen, but not to me? All things are gonna happen.
ว้าว เรามาถึงโรงแรมกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย เราต้องไปเช็คอินกันก่อนเลย เดี๋ยวไปดูว่ามะเหมี่ยวจะนอนห้องไหน บรรยากาศโรงแรมนี้วินเทจมากๆ ไปกันค่ะ
Oh, but it oftentimes those words that get tangled up in the lines, and the bright light turns to night. Oh, until the dawn it brings.
ในระหว่างที่เรารอพี่เขาเตรียมห้องให้เราแล้วนะคะคุณผู้ชมมะเหมี่ยวก็ได้ทำการบ้านเรื่องที่พักมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ search หาข้อมูลต่างๆนะคะ ตัดสินใจมาพักที่ The Memory at On On Hotel เขาเป็นโรงแรมแห่งแรกของเมืองภูเก็ต ซึ่งตั้งอยู่ถนนพังงาในย่านเมืองเก่านั่นเองค่ะ ตั้งมาตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เกือบร้อยปีแล้วอะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยสถาปัตยกรรมตึกแล้วห้องของเขาก็จะตกแต่งแบบวินเทจวินเทจเก่าๆ แล้วมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์เป็นของเขานิดนึงมะเหมี่ยวจะพาคุณผู้ชมแวะชมแบบมันจะมีมุมเก๋ๆมุมน่ารักมุมแบบนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากสวยๆข้างบนค่ะ
Hundreds of pages, pages, pages for words, more words than I had ever heard, and I feel so alive.
ว้าว คุณผู้ชมค่ะ คือแบบขึ้นมาข้างบนแล้วมันแบบ อย่างที่บอกอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะโล่งเปิดรับแบบ open air อะไรเงี้ย แล้วก็มีมุมพักผ่อนมุมนั่งเล่น ตรงเนี้ยมันไม่เหมือนโรงแรมค่ะ มันเหมือนอยู่ที่บ้านเนอะ แล้วเหมือนอยู่บ้านหลังใหญ่ๆ
You and I, you and I, not so little you and I anymore.
และตอนนี้เราก็อยู่ในศาลานั่งเล่น สีจัดจ้านมากเป็นสีสัน colorful มากๆ แล้วก็มีแต่งแบบโคมไฟ โอ้ยวินเทจอะแต่ว่าเป็นวินเทจแบบ modern chic ๆ เข้ากับสีเล็บ สีแว่นและสีรองเท้าของมะเหมี่ยวมาก แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปห้องพักกันดีกว่า ไปดูว่าเหมียวจะนอนห้องไหน เฮ้
And others just read.
ถึงห้องแล้วค่ะ ห้องมะเหมี่ยวตรงนี้เลยเอง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไง
I finally, I,
นี่ก็คือห้องพักของมะเหมี่ยวค่ะ เขาจะตกแต่งแบบว่าเก่าๆ ถึงแม้ว่าโรงแรมจะตกแต่งให้เป็นดูวินเทจให้รู้สึกแบบเอ้ยย้อนยุคถึงสมัยก่อน facility เขาก็ยังคงเป็น modern ยังให้ความสะดวกสบาย และนี่แหละคือห้องที่เราจะพักในคืนนี้ เตียงก็แบบอุ้ยนี่ตกแต่งนี่ก็เป็นภาพของโรงแรมในช่วงหลายปีมาแล้วนะคะ ช่วงแรกๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นต่อดีกว่า เพราะว่าที่นี่เขาใจดี พี่เขาจะเปิดให้ดูห้องแบบหลายๆ type เลย แล้วมีห้องพิเศษมาก
And that's okay, 'cause I remember everything you said.
คุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้มะเหมี่ยวพาไปดูห้อง The Memory Superior มาแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูห้อง The Memory Deluxe ซึ่งจะเป็นยังไงมา นี่ค่ะ และนี่ก็เป็นห้อง The Memory Deluxe ซึ่งจะใหญ่กว่าห้อง Superior ที่เราไปดูมานะคะ เตียงเป็นเตียงคู่หนึ่งเตียงแล้วก็เตียงเดี่ยว จะมีนอนได้ สามคน และส่วนห้องนี้เนี่ยก็จะ Facility เหมือนกันเลยกับห้องที่แล้วนะที่มีห้องน้ำมีตู้เย็นมีแอร์แล้วก็ทีวีจอแบนเหมือนกันสะดวกสบาย แล้วที่สำคัญเขาจะมีตรงนี้คล้ายๆเป็นหน้าต่างเป็นประตูเปิดออกไป มีระเบียงให้ด้วย สามารถออกไปนั่งกินลมชมวิวชมดาวกันได้นะคะอ่ะและที่นี่นอกจากที่มีห้องสอง type ที่เราพาไปดูมาแล้ว เขายังมีห้องแบบ dormitory room ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
Unencumbered, numbered words, hundreds of pages, pages, pages for words, more words than I had ever
โอ้
heard. And I
เฮ้ยมันเป็นห้องที่แบบว่า ถ้ามาเป็นแก๊งเนี่ยจะสนุกมากเลยค่ะ คือกว้างมากเลยนะ คือมะเหมี่ยวเคยไปแบบตามพวกโฮสเทลโฮสเทลหลายที่แล้วคือ ถือว่าที่เนี่ยกว้างถ้าเป็นห้องแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ขอย้ำอีกว่า สี่ร้อย บาทต่อคืนต่อคน เท่านั้นเองอ่ะคุณผู้ชมซึ่งเตียงก็กว้างขวางไม่ได้ดูอึดอัดเลย แล้วก็มีแบบตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของของใครของมัน มีแอร์เย็นสบาย ถ้าเกิดมากับเพื่อนเป็นแก๊งเนี่ยคงมาแบบพักอย่างเงี้ยสนุกมาก แล้วนอกจากนั้นข้างนอกเนี่ยเขาก็ยังมีแบบห้องนั่งเล่นให้ดูทีวี แล้วก็ห้องทานข้าว มีแบบเฮ้ยเครื่องซักผ้าบริการห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง คือมันเหมือนอยู่แบบเทนท์เฮาส์อยู่บ้าน ชั้นบนที่กว้างๆวันนี้นอกจากนี้ยังพิเศษไม่พอ เรามีพิเศษยิ่งกว่านี้อีก เดี๋ยวไปดูกันค่ะตามมา
could see me now, well then I'm almost finally out of, I finally out of.
แจ็คโอ้ยคุณผู้ชม ถ้า อย่าสงสัยอย่าแปลกใจว่าทำไมมะเหมี่ยวถึงเรียกหาแจ็ค เพราะว่าห้องนี้เนี่ยไม่ใช่ห้องธรรมดานะคะ เป็นห้องพิเศษมากๆ คนพิเศษเท่านั้นแขกพิเศษเท่านั้นถึงจะได้เข้ามาชมอ๋อเพราะว่ากันละครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ คือพระเอกชื่อดังก้องโลกอย่าง ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเนี่ยเขาเคยมาพักที่นี่ เมื่อตอนที่เขามาถ่ายเรื่อง The Beach นั่นเองค่ะคุณผู้ชม มาถึงห้องนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็โอ่โถงเหมือนห้องทุกห้องเลย แล้วก็จัดตกแต่งแบบสบายๆวินเทจ เดี๋ยวยังไงมะเหมี่ยวต้องขอตัวไปพักผ่อน เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำแต่งตัวก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปชวนหิวกันที่ภูเก็ต ซึ่งเฮียซงเล่งหงเนี่ยได้จัดร้านไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยนะ ตอนนี้ขออยู่กับแจ็คก่อนนะคะ โรสจะขอพักผ่อนก่อนค่ะ
Out of, finally out of, finally dee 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 dee. Well, I'm almost finally, finally, well out of words.